สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่กำลังชมช่องจินตนา Channel อยู่ในขณะนี้ทุกคนค่ะ สุขภาพดีแข็งแรงทั่วหน้ากันไหมคะคุณผู้ชม ค่ะ มื้อนี้จินตนาจะนำเสนอแนวทางลาวพัฒนาของพ่อเสริฐวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะคุณผู้ชม วันนี้วันที่ 22 ค่ะ ซึ่งเมื่อวานลาวพัฒนาของพ่อไม่เข้า ตัวจับคู่ให้ไม่เข้าเด้อค่ะ ตัวจับคู่ให้บ่เข้า แต่ก็บ่ต้องท้อเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าพ่อก็เฮ็ดมาเต็มที่ค่ะ ก็บ่อยากให้พ่อแม่พี่น้องผิดหวังเนาะค่ะ ขออภัยหลายๆค่ะ ขอกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามพ่อเมื่อวานที่ผ่านมาผิดหวังค่ะ แต่บ่เป็นหยังค่ะ ล้มแล้วลุกใหม่ค่ะคุณผู้ชม แต่มันก็เข้าตัวหลักหน่วยอยู่เด้อค่ะ หลักหน่วยเข้าอยู่ค่ะ ตัววินค่ะ หลักหน่วยวินกันเองค่ะ แล้วก็ตัวหน่วย ตัวเด่นค่ะ ตัวเด่น จินตนาเว้าบ่ถูกเนาะ ตัวเด่นค่ะ ตัวรอง ตัวกันค่ะ ตัวนั้นจะเกี่ยวแขนกันมาเลยค่ะคุณผู้ชม เกาะกันมาเลย แล้วก็มาเข้ากับตัวหน่วย หน่วยก็วินกันเองค่ะคุณผู้ชม ค่ะ จินตนาถึงได้ย้ำค่ะคุณผู้ชมค่ะ หนักแน่นเลยเนาะ หลักสูตรพ่อก็คือหน่วยบวกวินนี่แหละค่ะ ตัวสำคัญค่ะคุณผู้ชม ก็เลยได้ย้ำพี่ย้ำน้อง ย้ำพ่อแม่พี่น้องที่เบิ่งช่องจินตนา Channel อยู่ จินตนาจะย้ำตรงนี้ เว้าวนไปวนมาก็เพื่ออยากให้พี่น้องเห็นตัวจุดที่มันจะเข้าค่ะคุณผู้ชมเนาะ เว้าง่ายๆก็คือตัวที่มันหนักแน่นที่มันจะเข้านะคะ อยู่ตรงนี้จั่งซี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวจะได้เบิ่งตัวเลขของพ่อเนาะค่ะ เพราะว่าพ่อก็มื้อนี้เน้นย้ำ รู้สึกว่าเหมือนจะมั่นใจหลายอยู่ค่ะมื้อนี้ ก็ให้คุณผู้ชมวิเคราะห์เบิ่งเอาเด้อค่ะ จินตนาก็นำเสนอมาเป็นแนวทาง แต่ผู้ที่เข้ามาใหม่กดติดตามนำเด้อค่ะ จะได้เห็นตัวเลขลาวพัฒนาของพ่อเสริฐที่เคยเข้ามาตลอดๆค่ะ แต่มื้อนี้ก็จะเข้าอีกเนาะค่ะ วันที่ 23 นี่เข้าอีกแน่นอนค่ะคุณผู้ชม เพราะส่วนมากบ่เคยผิดหวังนะคะ จินตนาก็นำเสนอเป็นแนวทางให้พี่น้องเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ หวังว่าคงสิบ่รำคาญตัวย้ำค่ะ เพราะว่าย้านพี่น้องบ่เข้าใจค่ะคุณผู้ชมค่ะ เอาค่ะ เดี๋ยวไปดูแนวทางตัวเลขเลยค่ะ ว่าตัวเลขที่พ่อให้มาวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ ตัวเลขจะเน้นตัวไหนค่ะคุณผู้ชม พ่อมั่นใจค่ะว่าถ้า 55 บ่มา มันก็สิมา 46 ทันทีค่ะ 46 กับ 55 จินตนาจะกาดอกจันให้คุณผู้ชมเบิ่งเด้อค่ะ เอาค่ะ ดูตัวเลขกันค่ะ ลาวพัฒนาพ่อเสริฐวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะคุณผู้ชม เด่น 1 รอง 2 กัน 4 เด่น 1 รอง 2 กัน 4 รูด 6 และ 4 ค่ะ รูด 6 และ 4 6 มีดอกจันอยู่นะคะ สังเกตค่ะ คือตัวเน้น แล้วก็หลักหน่วย 1649 คือหลักหน่วยค่ะ 1649 คือหลักหน่วย สามารถจับไปวินกันกับ 728 และตัวอื่นๆได้ค่ะคุณผู้ชม ตัววินของพ่อที่ให้ก็คือ 728 ค่ะ หลักหน่วย 1649 วินกับ 728 ค่ะคุณผู้ชม สาเหตุที่ย้ำก็เพราะว่า ตัวสำคัญมันอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ที่หลักหน่วยค่ะคุณผู้ชม และก็ตัววิน แล้วก็ให้ดูที่ตัวเด่นตัวรองตัวกันด้วยนะคะ ตัวเด่นตัวรองตัวกัน ช่วงนี้มักกอดคอกันมาค่ะ มักเกาะเกี่ยวกันค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ 2 ตัวบนค่ะ ที่พ่อให้ก็คือ 32 33 34 46 99 81 29 31 89 79 24 39 ค่ะ 2 ตัวล่าง 56 55 69 66 74 94 72 88 73 86 05 และ 44 ค่ะ ส่วน 3 ตัว 937 537 579 174 572 546 732 432 และ 134 ค่ะคุณผู้ชม แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาวันศุกร์ของพ่อเสริฐค่ะ เหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชม ตัวเน้นก็คือหน่วยหลักหน่วยค่ะ หน่วยบวกวิน แล้วก็ตัวที่พ่อเน้นให้ที่ชอบค่ะ ถ้าคุณผู้ชมบ่ชอบก็ผ่านค่ะ ถ้าคุณผู้ชมบ่ชอบในตัวเลขที่พ่อจับให้ ก็เอาหลักหน่วยค่ะ ไปบวกกับตัววิน หรือไปประกบกับตัวอื่นๆของคุณผู้ชมมีค่ะ คุณผู้ชมคะ อันนี้พ่อให้แนวทางมาแบบนี้ก็มีเข้ามีหลุดค่ะคุณผู้ชม แต่ส่วนมากตัวในเนี้ยไม่มีหลุดค่ะ ตัวรูดค่ะ ถึงหลุดก็งวดเดียวค่ะคุณผู้ชม มีช้อยค่ะ ที่หลุดมื้อวาน ที่พลาดมื้อวานที่พ่อจับคู่ให้เนาะค่ะ ของมื้อวันที่ 21 ที่ผ่านมาค่ะ ก็ขออภัย FC หลายๆ ค่ะ ขออภัยพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาชมมาเบิ่งแล้วผิดหวังเนาะค่ะ พ่อก็บ่อยากให้ผิดหวังค่ะ แต่พ่อก็เฮ็ดมาเต็มที่ มันได้ส่ำนั้นเนาะค่ะคุณผู้ชม ค่ะ คันสิจับไปหลายมันก็สิหลายค่ะ พ่อก็เลยจับให้น้อยลง คือจั่งมื้อนี้ล่ะ เลขสองตัวเหมือนดูเยอะใช่ไหมคะ เต็มหน้ากระดาษเลยค่ะ ดูเหมือนเยอะ แต่ก็มีตัวเน้นค่ะ มื้อนี้ถ้า 55 ไม่มาค่ะ วันศุกร์ที่จะถึงนี้ ถ้า 55 ไม่มา จริงๆ แล้วพ่อคิดว่าจะเป็น 55 50% แต่ว่า ก็คือเบิ้ล 50% ถ้าเบิ้ลมา 55 มา ก็คือ โอเคเลยค่ะ แต่ถ้า 55 ไม่มาจะเป็น 46 ค่ะคุณผู้ชมที่จินตนาดอกจันไว้ให้ค่ะ มีดอกจันไว้ให้ 46 นี้ก็คือ ถ้าตัวนี้ไม่มาจะเป็น 46 ทันทีค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ 24 ค่ะ มี 24 ด้วยที่จินตนากาดอกจันไว้ให้ค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่า ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา วันนี้พ่อก็มั่นใจค่ะ แล้วก็เน้นเท่านี้ค่ะ มี 24 46 และ 55 เนี่ยค่ะคุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมจับตาเบิ่งเอาค่ะ จับตาจ้องแล้วก็วิเคราะห์เบิ่งเอาเองเด้อค่ะคุณผู้ชม พ่อให้มาแค่เป็นแนวทาง จินตนาก็ได้นำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้เบิ่งค่ะ เอาค่ะ แล้วก็ดูประวัติของเมื่อวานค่ะ ที่ตัวที่เข้าค่ะ ของเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 วันพุธที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม ตัวจับคู่ไม่เข้าค่ะ ไม่เข้า ขออภัยมากๆค่ะ ขออภัยแทนพ่อเสริฐเด้อค่ะ แล้วก็มันไปเข้าตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ตัววิ่งรูดเนี่ยค่ะ ตัววิ่งค่ะ ไม่ใช่วิ่งรูด ตัววิ่ง 3 กับ 8 ค่ะ เกาะกันเนี่ยค่ะ หลักหน่วยเกาะกันเองค่ะ ก็คือให้จับวินกันเลยค่ะคุณผู้ชม จับวินไปมา วินวินไปมาอยู่ในนี้แหละค่ะ มันก็จะเข้าอยู่ในนี้แหละ ไปไม่ไกลค่ะคุณผู้ชม แต่ตัวรูดหลุดค่ะ ตัวเนี้ยรูดหลุด ค่ะ ขอขอบคุณผู้ชมหลายๆเด้อค่ะ ที่เสียสละเวลาเข้ามาชมมาเบิ่งตัวเลขในช่องจินตนา Channel แล้วก็มื้อนี้ขอให้คุณผู้ชม จง สมหวังค่ะ ร่ำๆรวยๆ ให้สมหวังกับตัวเลขลาวพัฒนาของพ่อเสริฐที่ให้มาในมื้อนี้ค่ะ แล้วก็ขอให้มีสุขภาพดีแข็งแรง มีเงินมีทองใช้ตลอดไป ขอให้มีรอยยิ้มได้หัวได้เฮได้ฮา ให้มีความม่วนซื่นเบิกบานอยู่ตลอดเวลา การงานอย่าได้มีอุปสรรคค่ะคุณผู้ชมค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ